สวัสดีค่ะ อายค่ะ ที่ปรึกษาการขาย เอ็ม จี สาขามหิดลนะคะ วันนี้อายมีทิปเล็กๆสำหรับลูกค้าที่ใช้งานในส่วนของตัว New MGZS ค่ะ เกี่ยวกับตัวหน้าจอของ New MGZS เรามาดูกันว่าการใช้งานของตัวหน้าจอ New MGZS อะค่ะ จะใช้งานกันยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาสอนกันใช้งานในส่วนของตัวหน้าจอค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวหน้าจอของ New MGZS นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียงลำดับเลยว่าการใช้งานของแต่ละจุดทำงานยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะ เริ่มจากอันแรกเลย ตัวนี้จะเป็น อุณหภูมินะคะ มันจะวัดอุณหภูมิของ ของรอบตัวรถเนาะ แล้วก็ ถัดมาจะเป็นระบบนำทางนะคะ การใช้งานของตัวระบบนำทาง ลูกค้าสามารถกดเข้ามาที่ระบบนำทาง จากนั้นกดตรงที่เป็นสามขีดแบบนี้นะคะ มันจะขึ้นแบบนี้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็สามารถเลือกแบบกดเป็นการค้นหา พิมพ์สถานที่ที่เราอยากไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกวงใน หรือว่าแบบปั๊มน้ำมัน พวกนี้มันจะวัดจากอ่าที่มันใกล้จากตัวรถมากที่สุดนะคะ อย่างนี้อย่างสมมติว่าน้ำมันมันก็จะขึ้นปั๊มที่ใกล้ที่สุดของเรา พวกนี้จะเป็นพวกวงในนะคะ นี่คือการใช้งานของตัว แผนที่ค่ะ แล้วก็ต่อมา ต่อมาตัวนี้จะเป็นตัวแอร์ค่ะ ตัวแอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะมีแบบแรงลมนะคะ ตัวนี้จะเป็นแรงลมเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวความเย็นค่ะ ของแอร์ แล้วก็เวลาเราจะเลือกในส่วนของตัว อ่าพวกปรับ แรงลมให้ไปทางไหน เราสามารถกดตรงนี้ได้เลย มันจะเลือกได้ว่าให้เป่าเฉพาะเท้าหรือเป่าทั้งเท้าแล้วก็ด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลมในรถกับลมนอกรถนะคะ ก็คือสามารถเลือกได้ว่าให้ลม เอาลมด้านนอกเข้ามา แล้วก็ลมในรถอย่างเดียวค่ะ เอ ซี นี่ก็คือแบบเปิดให้มันเป็นความเย็นค่ะ สามารถปิดได้นะคะ ตัวแอร์ตัวนี้ ปิด ปิดก็คือกดปิดได้เลย ปกติค่ะ ต่อมา ต่อมาตัวนี้จะเป็นตัวเพลงค่ะ เพลงของเรามันจะมีเพลงทั้งหมด เพลงโฟลเดอร์ หรือรายการโปรด ลูกค้าสามารถเอาเพลงนะคะ จาก ยู เอส บี เสียบก็คือตรงนี้ ยู เอส บี นะคะ ยู เอส บี เสียบตรงนี้จะสามารถบันทึกในส่วนของตัวเพลงที่เป็นรายการโปรดได้ ลูกค้าสามารถเมมเป็นรายการโปรดได้ถ้าเอา ยู เอส บี ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือเพลง เพลงจะสามารถฟังเพลงเป็นในส่วนของ ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี สอง ค่ะ แล้วก็เพลงบลูทูธ เพลงบลูทูธลูกค้าสามารถเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์เราได้เลย ก็คือกดเชื่อมต่อ แล้วก็เราสามารถเล่นเพลงผ่านโทรศัพท์เราได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวเพลง เพลงออนไลน์ค่ะ เพลงออนไลน์ตัวนี้ก็คือที่ True Music ที่แถมมากับตัวรถนะคะ ค่ะ มันจะเป็นเพลงทั้งหมดเลย มันจะอัปเดตให้เราตลอด ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกฟังเพลงได้เลยค่ะ ตามปกติ ส่วนถัดมา การเข้าสู่ระบบนะคะ ตัวนี้ จะเป็นการสแกนถ้าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้ลง iSmart นะคะ มันจะเป็นหน้าสแกน คิว อาร์ Code แต่ตัวนี้ก็คือลงตัว iSmart เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้ ค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นวิทยุเนาะวิทยุ ลูกค้าก็สามารถเลือกขึ้นได้เลย แล้วก็กดถูกใจเป็นขึ้นรายการโปรดได้ ถัดมานะคะจะเป็นโทรศัพท์บลูทูธ โทรศัพท์บลูทูธนี่จะเป็นโทรศัพท์ที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ก็เวลาเราโทรเข้าโทรออกมันก็จะผ่านทางหน้าจอนี่เลย ส่วนถัดมานะคะจะเป็นตัว อ่า พวกข่าวสารค่ะ ข่าวสารต่างๆ มันก็จะมีพวกลอตเตอรี่ อ่า กีฬา การท่องเที่ยวค่ะ รถยนต์ ดูดวง ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Apple CarPlay ลูกค้าที่ใช้ในส่วนของตัวโทรศัพท์รุ่น iPhone ค่ะ สามารถเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็ กดเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay ได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นโทรออกหา call center กรณีที่ลูกค้าแบบจำเบอร์โทร call center ไม่ได้นะคะ กดโทรจากตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดโทรออกได้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวอ่า Easy Connect Easy Connect นี่จะเป็นแบบพวกแบบเล่นวิดีโอ หรือเชื่อมต่อสำหรับโทรศัพท์ที่เป็นในส่วนของตัว Android นะคะ กดถัดมาจะเป็นโทรศัพท์ในรถ โทรศัพท์ในรถในที่นี้ มันจะเป็นโทรศัพท์ที่มีซิมฝังอยู่ข้างในนะคะ ลูกค้าสามารถโทรออกจากตัวรถ จากเบอร์ตรงนี้ได้เลย โทรออกได้ ห้าสิบ นาทีต่อเดือน ใช้ฟรี ห้า ปีเลยค่ะ ตัวนี้จะมีซิมอยู่ในรถนะคะ สามารถโทรเข้าโทรออกได้ ส่วนถัดมาตัวกล่องกล่องจดหมาย กล่องจดหมายตัวนี้จะเป็นอ่าเวลาลูกค้าเชื่อมต่อในส่วนของตัว i อ่า iSmart นะคะ จะส่งแผนที่เข้าออกได้ค่ะ ส่วนโฟลเดอร์ก็จะมาจาก ยู เอส บี ที่เราเสียบ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว service นะคะ service ตัวเนี้ย ถ้าเรากดอันแรก มันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ มันจะขึ้นสาขา เอ็ม จี ที่ใกล้สุดของเรา ก็คือสามารถลูกค้าจำเบอร์ไม่ได้ ลูกค้าสามารถโทรออกได้เลยนะคะ มันก็จะโทรออกได้เลย ค่ะ ก็จะ เอ็ม จี สาขามหิดลเชียงใหม่เงี้ยค่ะ มันก็จะมีเบอร์หรือว่านำทางได้เลย นะคะ มันจะเป็นศูนย์ที่ใกล้ที่สุดเนาะ แล้วก็ถัดมานะคะของตัว service service ตัวนี้มันจะมีในส่วนของ นี่ค่ะ การนัดหมาย การนัดหมายตัวเนี้ยลูกค้าต้อง login เข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็มันจะขึ้นแบบจองออนไลน์ได้ เนาะ มันจะสามารถจองออนไลน์ได้ เวลาแบบจะเช็คระยะสามารถจองออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้มันจะเป็นประวัติการบำรุงรักษาค่ะสำหรับลูกค้าที่เข้าบริการแล้วมันจะมีประวัติขึ้น ถัดมานะคะ มันจะเป็นในส่วนของการตั้งค่า ตัวตั้งค่าตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะ ภาษาเสียงบลูทูธเวลาหน้าจอ ความสว่างของหน้าจอ พวกนี้เขาจะเซตให้เบื้องต้นจากโรงงานมาเนาะ ส่วนถัดมานะคะ จะเป็นการตั้งค่ารถยนต์ การตั้งค่ารถยนต์ตัวนี้คือการค้นหาตัวรถยนต์นะคะ การค้นหาตัวรถยนต์จะเลือกได้สองแบบคือ เสียงและไฟหรือว่าเฉพาะ ไฟอย่างเดียวค่ะ แล้วก็จะมีตัวไฟส่องสว่างก่อนเข้าบ้าน ตัวนี้ลูกค้าสามารถตั้งได้เวลาเราดับรถไปแล้ว ตัวไฟอ่ะ มันจะขึ้น ก่อนมันจะดับทั้งหมดนะคะ จะเลือกได้ว่า จะเอากี่วินาทีนะคะ ถัดมาจะเป็นการตั้งค่าพวงมาลัย พวงมาลัยของเราอะค่ะ สามารถตั้งได้สามระดับ ก็คือความหนักของพวงมาลัย จะมีแบบเบาค่ะ แบบมาตรฐาน แล้วก็มีแบบมั่นคง เรียกได้สามแบบ มันก็จะทำให้น้ำหนักพวงมาลัยอ่ะ เพิ่มเพิ่มขึ้นมาค่ะ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปเล็กๆ กับการใช้หน้าจอของตัว New MGZS ที่ไอนำเสนอไปเมื่อกี้เนาะสำหรับโปรในเดือนนี้นะคะ จะมีการออกรถเพียง เก้าเก้าเก้า สำหรับท่านใดที่อยากทดลองขับ หรือว่าติดตรงไหนอยากสอบถามเรื่องอ่าการมีปัญหาตัวรถหรืออะไรต่างๆ สามารถปรึกษาไอได้เลยนะคะ มีทดลองขับหรือว่ามีบริการจัดส่งถึงบ้านเนาะ เบอร์โทรไอจะทิ้งไว้ตรงเบอร์ด้านล่างนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ